สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดาจะพาไปตามน้องแทรกเตอร์ น้องแทรกเตอร์ให้เลขสามตัวหางเดียวพี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม มาหาน้อง
ไว้หนาเช็ดกล้องไหมลูก
แท็กเตอร์กับแม่บายเด้อค่ะ
กินหวานๆเด้อเห็นสิบสี่เบิ่งดู
กล้องเร็ว เช็ดกล้องเร็ว
มามอบค่ากับข้าวหลายรอบแล้วเนาะสองสามรอบแล้วรอบนี้
โอ้ เร็ว แม่นนทยามาแล้วเด้
เอฟ ซี ช่องลุงเฮงฝากผ่านช่องนนทิยานะคะ
เร็ว
เป็น เอฟ ซี ช่องลุงเฮงฝากมาหนึ่งร้อยบาทให้ค่าขนมน้องแท็กเตอร์นะคะแม่
จ้า
ไว้ซื้อนมซื้ออะไรกิน
สาธุ
ได้ค่ากับข้าวหลายรอบแล้ว
จ้า
ยินดีด้วยเด้อจะมาถามโค้งสุดท้ายนี่น้องแท็กเตอร์บอกตัวใดเนาะงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดคลิปแรกรู้สึกว่าจะเป็น
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เนาะ
จ้า
โค้งสุดท้ายเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่น้องแท็กเตอร์บอก
เจ็ดสี่จ้ะ
เอฟ ซี นะลูกใกล้มือมาแล้วเลขเปลี่ยนแปลงบ่เลขสิออกตัวใดลูก
บอกดังๆเด้อ
ดังๆเด้อลูกเด้อ
พูดไว้ไปเซ็ตกล้องหุ่นยังไว้มาเบิ่งแม่
ไปไปไปตายกล้องข่อย
กล้องก็ล่ม
กล้องกับขา
กล้องกะขากะหักคนขากะหักโอ้โห
ขา
เธอตั้งพื้นบ่เสมอเด้
อืม อืม
อ่าอ่า
ตัวใดน้อ
อืม
หึได้ยินบ่
แปดหก
ว้าย
แปดหกนะพี่น้องเอ้ยได้ยินว่า
บ่แม่นบ่แม่น
แปด
แปดหก
ที่แรก
สาม
อืม
อืม
เอาไงบ้าง
ที่แรกเราได้ยินห้าเด้บัดนี้เราเลยว่าแปดหกเอาแม่พูดตรงๆแม่น้องเขาเบิ่งโทรศัพท์เป็นบ่ดูโทรศัพท์
เบิ่งก็มีแต่แบบที่ว่าเบิ่ง
เบิ่ง
การ์ตูนบักกะตีน
ตลก
เบิ่ง
โอ้ตลก
เบิ่งตลก
การ์ตูนเบิ่งตลก
อืมบ่ได้เบิ่งอันนี้
แม่นแต่ว่าตัวหนังสือเพิ่นสิบ่รู้หยัง
เกี่ยวกับเลขนี้ไม่รู้
อืม จ้ะจ้ะ
บ่รู้เลยเพิ่นบ่ได้หนังสือ
อ่า เพิ่นคือเว้าคักแท้
แล้วได้ยินหาแปดหกแต่
ที่แรกเราว่าห้า
แต่โอ้โหก็ได้ยินแต่
บัดนี้โดนๆไปแกเลยว่าแปดหก
แปดหกอืมคนได้ยินแต่แปดหก
บ่เอาเอาตามตัวนั้นแล้ว
คือบ่มีหาเดี๋ยวนี้แม่ก็บ่
อ๋อบ่ก็แล้วแต่
ที่แรกที่แรก
รู้ยินเด้
บ่ได้ยินแล้วว่าที่แรกแล้วว่าตัวเดียวเนาะก่อน
ที่แรกแล้วเว้าตัวเดียวแกว่าห้า
อืม อืม
บัดนี้บัดนี้โดนเติบแกก็เลยว่าแปดหก
แม่คือบ่รู้ยินซั้น
อืม
หนูก็เลยว้ายเลยแหละ
อืมเอา
เอา
ให้ เอฟ ซี ครับโชคๆมันๆเด้อลูกเด้อผมจะได้มาส่งนมซื้อนมซื้อหยังให้บักลา
ไหวคือสิว่า
เฮียนใหม่
โอ้ยอยากได้เฮียนไหม
อยากได้เรือนใหม่
จะได้ขึ้นไหมแม่พี่น้องเอ้ยบ้านนี่
เพิ่นอยากเพิ่นอยากเพิ่นอยากปลูกกระเบียงบ่แม่น
โอ
โอ้
หยังด้อกเพิ่นอยากเพิ่นนี่เพิ่นอยากปลูก
ไป เนาะบ้านนี่
น้องเขาก็มี
เออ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 เรา
กระเบียง
มีจิตใจมีโอ้
ก็คิดได้เนาะ เออ เราก็คิดได้ไหม
ย ยังไม่อยากได้เฮียนใหม่พี่น้อง
เออ
บอกห้าแปดหกนี่นะอยากได้เฮียนใหม่น้องแท็กเตอร์อืม
ครับดู
คือบอกตัวเดียวกันกับยาเนาะวันนี้เนาะโมที่แรกหนูได้ยินเต็มหูเลยได้แกว่าห้า
ว่าเนาะ อืม
แม่บ่รู้ยินมีแต่
อืม
บัดนี้แกเลยว่าแปดหก
ว่า แปดหกอืม
แต่ว่าแม่น้องอดาได้ยินแต่แปดหกบ่
อันตัวแรกบ่ได้ยินเราบอกแต่แต่ว่าแล้วเราบอกอยู่แต่บ่รู้ได้บ่ได้ยินได้ยินแต่แปดหก
อืมตอน
ส่วนมากเลาสิบอกแต่เลขสองตัว
อืม
ตอนที่ว่าเธอกำลังอินกับขากล้องเธอลมนี่แหละ
เออ แม่นแม่นค่ากล้องไผก็ล่มพี่น้องเลยเออจ้ะ
แกเว้าตอนนั้นล่ะ
จักข้อยบ่รู้ยิน
อืม
เอาเอาย้ำไม้กันนะลูกตัวใดลูกเลขสามตัวเอาดังๆชัดๆกันนะเอา โอเคบ่เว้าก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืมเป็นหยังบ่ทีเดียวแล้วจ้ะ
เที่ยเดียวเนาะเขียนสอง
อืมอยากบ่บักหลายอยากได้กระปุกกระเบื้องติลูกอ้ายคิดได้จั่งใดเนาะก็เราก็นี่เราคิดได้ส่ำนี้เออ
อยากได้เรือนใหม่
อืมเพิ่นอยากได้
ได้
อ
เรือน
เรือนใหม่แล้ว
ืม
เพิ่นอยากปูกระเบื้อง
อืม
เอาแต่ข้างในบ่ทันปูกระเบื้องแม่นบ่แม่อืม
บ่
อืม
ทันปู
อืมเราคิดของเราเองเนาะ
โอ๊ยเอาเอาร้อนเดะนั่น
อืม
หน้าร้อนเนาะ
อืม
เขียนสามตัวบ่
เขียนตามโตตัวเนาะ
ที่แรกเพิ่นว่าห้าเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้แหมแล้วเพิ่นจั่งว่าแปดหกแหม
อืมอืม อืม อืมแปดหกอืมมันสลับเออมัน
เนี่ยเขียนห่างๆเขียนห่างๆจั่งซี้เนาะ <chuckles>
เออมันสลับกับของข้อยเด้
เขียนห่างๆกันแบบนี้แหละพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นรางวัลใดแกเว้าเขียนตามคำบอกเลยเดะนี่ที่แรกแกว่าห้าแล้วแกว่า
อืม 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 บ่ได้อันนี้บ่ได้บ่ได้อันบ่ได้ถามกันหลังหลังมงหลังไมค์เด้อพี่น้องนี่ถามต่อหน้ากล้องเลยนี่ก็ได้
บ่ได้ถามบ่ได้สร้างภาพ
อืมบ่ได้สร้างภาพบ่ได้สร้างหนัง
แต่ว่า เลาคือบอกหลายเที่ย
อืม
มันบ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยัง
อ้าว
อืม
อันนั้นก็ตัว
คลิปแรกไว้เจ็ดสี่เนาะเจ็ด
อืม
แม่น
คลิปแรกเจ็ดสี่ที่
อืม
เจ็ดสี่กับแปดสองเด้
เรามาเนาะ กับแปดสองตอนที่เราบ่ทันตั้งกล้องเนาะ
ก็เท่านั้นล่ะก็บ่หลายโตเดะ
จ้ะ อืม
แปดสองบัดว่าออกแล้วก็สิบ่ลงให้ได้ลงแต่เจ็ดสี่
อืมอืม
แต่ว่าบ่แน่เด้ออาจสิเป็นข้างบน
อื ม
เพราะว่าเลขนี่มันออกมันออกตัวเก่าก็หลายเที่ยอยู่นะ
อืม
แต่ว่าก็แล้วแต่ เอฟ ซี เด้ออยากลองไว้ก็ลองไว้จักนิดจักหน่อยก็ได้
อืมไก่
เลาบ่บอกเลขหลายโตดอก
เปียกเนาะเห็นเห็นแม่น้องระดาย่างมาแกยิ้มเด้ว่าสิว่าย่างขาเป๋มาแกยิ้ม
อืม อัน เออ เออเออเห็นข้อยอันเห็นไหมน้องได้ยางขาเป๋ต่อยๆมาเรายิ้มพี่น้องเอ้ย
อืม
เจ้าเอ้ยโอ้ยเป๋มาอีกแล้วจังว่า
<laughs> เลาบ่รู้จักเดะเลขอยากกินหยังเดะ
อืม เออธรรมดาแหละ
เลาบ่ได้เลาบ่ได้หนังสือ
อันนี้เราก็เว้าแบบบ่ได้ถามบ่ได้สร้างภาพหยังนะพี่น้องเพราะว่า อันตั้งกล้องแล้วจั่งถามเพิ่นนะจ้ะว่าเลขหยังจั่งซี้นะ
เพราะว่าเราตั้งใจมาตามโค้งสุดท้ายแม่นบ่บอกเราก็สิเอาเลขตัวเก่านั่นเนาะตัวเก่ามันเจ็ดสี่เนาะ
จ้ะ อืม จ้ะ คำคำบ่คำเพิ่นบ่เปลี่ยนก็สิเอาเลขตัวเก่าก็ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิบอกเลขห้าแปดหกเนาะ
เจ็ดสี่ แต่ว่าเจ็ดสี่งามอยู่เดะเลขเลข
อันนี้คลิป
อืม
งามเดะ
แรกคือเจ็ดสี่
คลิปแรกอืม
ก็ซื้อกลับเอาผู้นั้นก็ต้องกลับเอาอยู่แล้ว
อืมเอออันเอฟ ซี เพิ่นซื้อเป็นอยู่ดอกจ้ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเว้าหกแปดนี่ขนลุกเลยพี่น้องเอ้ยขนลุก
เนาะ
อันมันตัวเดียวกันกับแป้งบ่แป้ง
พ่อปานมี ตัว
แม่น
ก็ได้อยู่นี่ติ
เดียวกันพ่อปานมีแนวพาเพิ่น
แม่น
อ๋อ
เว้านะก็สิว่านะ
ย่าว่าจั่งใดบอกตัวนี้เลยแม่นบ่
แม่นจ้ะมันก็บอกห้าแปดหกแหละห้าหกแปดของข้อยน่ะ
อ้าว
อ๋อ
น้องแทรกเตอร์งวดที่
อืม
อืม
ผ่านมานี่เอ่อคลิปแรกคลิปแรกเพิ่นบอกเจ็ดสี่นะคะคลิปนี้เพิ่นบอกที่แรกเพิ่นว่าห้าแล้วท้ายๆเพิ่นว่าแปดหกนะคะเราก็เลยรวมกันเขียนไว้ห่างๆกันห้าแปดหก
อืม ก็ตรงกับน้องเป้ยเนาะพูดถึงนี่ก็ได้น้องเป้ยก็ตัวเดียวกันแปดหก
เอ้ยใส่
โอ้ยมันน่าขอเล็กน้อยนะจ๊ะ
อื
น้องเป้ยน้องเป้ย
ม
เป้ยอืม
เขียนให้
อืม
สามห้าแปดหก
สามห้าแปดหกน้องเป้ยเอ่อลูกหลานปู่พญานาค
อืม อืม อืม
เขียนให้ถูกทุกงวดเขียน
อืม
อืม
ให้สี่ตัวงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นเขียนให้เอ่อ
อืม
หมู่พญานาค
อืมไม่ได้ว่า
อันหยังก็แป้งแปด
ไม่ได้ว่าพญานาคได้ยินบ่ว่าพญานาคได้ยินบ่กิน
นั่น
ลงไปลงไปลูก
เพิ่นคือรู้คุณแม่เพิ่นคือรู้ว่าพญานาคแม่
<chuckles> เนาะ อืม
โอ้ยเลามักฝ่ายนั้น
อืม
อืม
อืมให้เราบอกพญานาคอีกกี่เช้า
คันเว้าเรื่องพญานาคเลาก็หูสั่นท้องร้อง
อืม
อืมน้องเป้ยเขียนให้แปดแปดหกสี่เจ็ดงวดที่ผ่านมามันเลยออกแปดหกสี่เอ้ยบ่แม่นออกแปดหก
อื ม
ออกแปดหกเจ็ด
เจ็ด เพิ่นเขียนให้แปดหกสี่เจ็ด
อืม งวดนี้เด้บัดนี้
งวดนี้เขียนให้สามห้า
แปดหก
แปดหก
อืม
เลขออกแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นเขียนเลขสี่มามากันไว้ซื่อๆ
อืมก็ยังมันตรงกันอืม
อื
ความเป็นจริงแกว่าสิ
ตรงกัน
ม
ให้สามตัวแปดแปดหกเจ็ดแต่ว่าเอาเลขสี่มาบันมาขันไว้แกว่าจั่งซี้แกสารภาพเลยว่า
ลาลาอ่อนจ้ะ
หลัง หลังไมค์ว่าล่ะเอาเลขสี่มากันจริงๆความเป็นจริงสิให้สามตัวตรงๆเลยแปดหกเจ็ดเอาเลขสี่มากันเป็นแปดหกสี่เจ็ดตัดเลขสี่ออกมันเป็นแปดหกเจ็ดน้องเป้ยแต่ว่างวดนี้แกเขียนให้สี่ตัวคือเก่าเขียนให้สามห้าแปดหก
สี่ แปด
ห้าแปดหก
แปด หก
ก็บ่รู้ว่าตัวใดสิเป็นตัวปลอมอยู่ในหั้น
อืม
แต่ว่างวดที่หนึ่งสี่ก็เขียนเขียนอยู่ในหั้นล่ะหนึ่งสี่ก็มีพวกหนูหนูไปสัมภาษณ์งวดแรกแต่ว่าเข้าทุกงวดแต่ว่าต้องซื้อให้เป็นของน้องเป้ยก็เป็นลูกหลานพญานาคคือกัน
อืม
เขาเว้าเลยว่าเขาเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิด
อืม
เขาสิเว้าแบบนั้น แต่ว่ามันคือตัวเดียวกันกับของน้องแทรกเตอร์ น้องแทรกเตอร์ก็ห้าแปดหก
อืม
ดวงเข้ากันติ
อ้าวพี่น้อง
อ่า
โค้งสุดท้ายของน้องแทรกเตอร์ห้าแปดหกแต่ว่าคลิปแรกเป็นเกต
พญานาคมันจะออก
โอ้พญานาคมันอยากมาออกเราอะพญานาคมันสิออกเราอะ
เอาคือเว้าเป็น
คือว่าองศาลูกเอาดังๆ เอฟ ซี ชื่นใจดู
อืม
มันจะได้นาง
พญานาคพญานาคว่าหยังก็ลูก
มานี่
เลขมันสิออกบ่พญานาคมันสิออกตัวนี้บ่
ออกอยู่
ออกอยู่พุ่นน่ะไปบอกพี่น้องเอ้ยมันได้ยินนำกันบ่นี่
แปลกเนาะ
อืมแม่เพิ่นเว้าของเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย
อืมตุเที่ยคือบ่เว้า
ไซโยบ่งวดนี้ไซโยบ่งวดนั้นแต่ไซโยไทยจะได้ไซโยนะ
เป็นตาได้ปูกระเบื้องใหม่บ่ได้เฮ็ดบ้านใหม่บ่ลูก
ได้อยู่โอ้
ได้อยู่ แม่
พี่น้องเอ้ยมานี่จากห้าสิบก็สิบ่เป็นร้อยบ่ฮือ
มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
จากร้อยก็เป็นสองบ่ฮือบาดนี้
คันออกตัวนี้สามตัวได้ลุกแล่นเลยเด้อนี่
อืมอืมแล่นได้ดีใจแล่นเลยลืมแม่แป้งก็สิแล่นขาเป๊ะๆก็สิแล่นคือกัน
ปู่พญานาคมาว่าจั่งใดลูก แปลกเนาะก็บ่แม่นเพิ่นดลจิตดลใจให้เรามาติ
แม่แม่นแม่นที่แรกก็ยังข้อยยังเฮ็ดนะในนี้อยู่เด้
อืมแปลกเนาะ
อืมเพราะว่าเราเพราะว่าพี่น้องเว้าเนาะเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์หยังเพิ่นก็บ่ได้อันนี้เพิ่
เพิ่น
เลาบ่รู้จักดอกหนังสือเลาเบิ่งแต่ตลก
นสิบ่รู้สื่อสารอิหยังดอกจ้านี่ อืม
กับพวก
อืม
อั่น
เบิ่งคลายเครียด
เลขเบอร์เราก็บ่จัก
หมอลำ เลาส่วนมากเพิ่นมักหมอลำ
อืม
อื
อืม
นี่
ม เลขนี่บ่รู้เรื่องเลย
อืมก็สิยังมาเงิดแล้วว่าเราอยากได้กระเบื้องไหมเราคิดได้จั่งใดเนาะ
คิดได้จั่งใดว่าสิปูกระเบื้องอยากเฮ็ดเรือนใหม่
อืมอยากได้อยากได้เรือนใหม่เพิ่นว่า
เพิ่นเว้าอยู่แต่ใด เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้
เออ
อืม
เพิ่นเว้ามาแต่ใด
อืม
เพิ่นอยากปูกระเบื้องนอนเย็นเย็น
ให้เอฟ
อืม
ซี โชคดีนำเด้อ ให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อน้องแทรกเตอร์สิได้ปูกระเบื้องใหม่นะคะ
เลขเลาก็บ่หลายตัวเดะ
อืมเอาพี่น้อง คลิปแรกเป็นเจ็ดสี่คลิปนี้โค้งสุดท้ายเป็นห้าแปดหกนะคะ
เลขเลา
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ยิ้มหวานดู
คนชอบหยอกแม่น้องณดาชอบ
<laughs>
แต่ว่ายายนี่คือสิหยอกหลานบ่ได้เนาะเพิ่นสิ
อืม
เพิ่นสิ เวลาเพิ่นหงุดหงิดเพิ่นสิทำร้ายยายบ่ จั่งใดแม่บาย
เพิ่นด่าเพิ่นด่า
มันเป็นได้
อื
ตั่ว
ซึ่งก็ธรรมดาหงุดหงิดเนาะ
ม เพิ่นหงุดหงิดเนาะ
แต่ว่ามี มีพระนี่ล่ะดี บ่ บ่ด่ายาย
อืม
อารมณ์ดีแหล้ว เห็นพวกหนูมาบ่อยบ่อยเนาะ
แม่น
อืม
อั่น เป็นบ่ด่ายายเป็น โถ่ ซุเที่ยวันโกนนี่เลาสิอาละวาด
ถ้ามันออกตัวนี้สี่โมงเย็นวันอาทิตย์เจอกันแล้วสี่โมงเย็นหนึ่งกันยาเจอกัน
แม่นบ่ล่ะ สี่โมงเย็นเธอสิบ่ไปไลฟ์สดอยู่หนองน้ำใหญ่พู้นบ่
วาย เอา ไปได้หมดแล้วเอาไปแล่นาแล่ลังสิแล้ว
พู้นน่ะ ค้างห้างอยู่เนาะ
อืมข้างห่างก็ไปข้างห่างอีกแล้วเจอ
<laughs> เว้าหยอกเพิ่นค้างห้างแล่นหน้าแล่นหลังเบิ่งดูพู้น
แต่ว่าบ้านเราเต็มหมดแล้วเดะ เลขตัวนี้
ก็บ่รู้ล่ะค่ะ
พ่อใหญ่ตุ่นไปหาซื้ออ้อมบ้านดงบังบ้านไป
อ้าวให้ เอฟ ซี โชคหมานกับแนวทางน้องแทรกเตอร์นะคะ โค้งสุดท้ายบอกสามตัวเลย